แอฟใบเฟิร์นร่วมเฟรมประชันโฉมสาดความสวยโสดคูณ2เรียกได้ว่าสวยโสดและอยู่ในโหมดแฮปปี้แบบสุดๆสำหรับสองสาวสองรุ่นอย่างนางเอกดังแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์ ที่ล่าสุดทั้งคู่ได้มีโอกาสโคจรมาเจอกันในรายการสามแซ่บที่สาวแอฟทำหน้าที่พิธีกรอยู่ โดยงานนี้ทางอินสตาแกรมของโพลิพัทก็ได้ถือโอกาสนี้โพสต์ภาพสองสาวให้แฟนๆได้ชื่นใจกันสักหน่อย พร้อมกับแปะแคปชั่นบอกว่า แล้วดูความสวยของคนโสดที่ยังเหลืออยู่บนโลกใบนี้ พระเจ้าคิวฉันถึงไหนแล้วคะ ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยออกไปแล้วนั้นก็มีบรรดาแฟนๆจำนวนมากเข้ามากระหน่ำกดไลค์คอมเมนต์ชมความสวยของแอฟและใบเฟิร์นปะปนไปกับการแซวความน่ารักน่าเอ็นดูของแอดมินกันสนั่น